insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กลุ่มหมอร้องกมธ.แรงงาน หลังทำงานเกิน หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลั่นขอเวลาพัก แปด ชั่วโมง หวั่นทำคนไข้ตาย ด้านพิธาชี้ ต้องเร่งแก้ไข เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา สมาพันธ์แพทย์ผู้ปฏิบัติงาน สพง.นำโดยแพทย์หญิงชุตินาถ ชินอุดมพร ยื่นหนังสือถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และนายสุเทพอู่อ้น สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.แรงงาน สภาผู้แทนราษฎร เพื่อร้องขอความเป็นธรรมเรื่องชั่วโมงการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ โดยแพทย์หญิงชุตินาถกล่าวว่าที่มายื่นหนังสือในวันนี้เพื่อขอกำหนดชั่วโมงการทำงาน เนื่องจากปัจจุบันนี้บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงพยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ และสาขาอื่นๆที่อยู่ในระบบบริการสุขภาพไทย มีปัญหาเรื่องชั่วโมงการทำงาน เนื่องจากต้องทำงานหนักมากกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงติดต่อกัน และไม่มีเวลาพักผ่อน ทำให้ส่งผลกระทบถึงสุขภาพ ทำให้แพทย์หลายคนต้องลาออก และทำให้เราต้องสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ไปจำนวนมาก นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบกับชีวิตคนไข้ที่เราต้องดูแล โดยเราไม่สามารถดูแลผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพได้มากพอ หลังจากที่เราไม่ได้นอนติดต่อกันเกิน หนึ่งร้อย ชั่วโมง ซึ่งเราไม่อยากให้ชีวิตคนไข้สูญเสีย ปัญหาที่เราสามารถป้องกันได้ ข้อเรียกร้องเบื้องต้น คือให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ได้มีเวลาพักอย่างน้อย แปด ชั่วโมง หลังจากที่ลงเวรดึก คือการทำงานตั้งแต่ ศูนย์นาฬิกาถึง แปดนาฬิกา และหลังจากทำงานติดต่อกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงขอชั่วโมงการทำงานไม่เกิน แปดสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมในการปฏิบัติงานในวันต่อไปและลดโอกาสความผิดพลาดในการปฏิบัติงานที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วย รวมถึงเพื่อรักษาสุขภาพของบุคลากรเองด้วย ด้านนายพิธากล่าวว่าเมื่อนำระบบสาธารณสุขของไทยไปเปรียบเทียบกับความเป็นสากล จะเห็นได้ชัดว่าการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข และต้องปรับโครงสร้างระบบสาธารณสุขให้มีระบบการบริการปฐมภูมิ Primary Care ในการคัดกรองผู้ป่วยเบื้องต้น เพื่อไม่ให้งานทุกอย่างมาอยู่ที่แพทย์ผู้ปฏิบัติงานเพียงอย่างเดียวทั้งนี้จะนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาในชั้นกมธ.ในสัปดาห์หน้า ซึ่งนายสุเทพในฐานะประธานกมธ.ได้รับเรื่องดังกล่าวไว้เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ